สิ่งที่ช่วยเราได้รอบดึก เติมน้ำเข้าไป สักแค่นี้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักหน่อย กาตัวนี้นี่ต้องบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียวนะ น้ำมันเดือดเลยครับ นาทีเดียว ไฟแรงมากๆเลย เห็นไหม นาทีเดียวจริงๆ <laughs> คืนนี้เราก็ต้องนอนในรถอีกเช่นเคย แต่ตอนนี้ตีสองแล้ว เรารู้สึกหิว เราก็ต้องลองท้องกันนิดนึง นาทีเดียวนะฮะ ดูเลย นาทีเดียวเดือดแล้วอ่ะ การุ่นนี้นี่สุดยอดจริงๆถ้ามันเดือดแล้ว ไฟมันจะหายไปนะฮะ แป๊ก ฟังเรียบร้อย เฮ้ย อันนี้ดีไม่ต้องแกะซอง ใส่เข้าไป ไม่เกินห้านาทีได้อร่อยแน่นอน อยากสดน้ำก็ใส่น้ำเยอะๆ พอละมั้ง เดี๋ยวมันเยอะเกิน ก็รินน้ำทิ้งนะ อย่าให้มันคาไว้ในกาเราเทน้ำทิ้งให้หมด โอเค หมดแล้ว ปิดฝาไว้ สามนาที เดี๋ยวเราได้กิน อุ้ย <laughs> ปิดฝาไว้ก่อน บีบหน่อย บีบหน่อย อื ทับไปก่อน นี่ มีแค่กาน้ำร้อน เราไปอยู่ที่ไหนก็เสียบไฟบ้านเอา ทีนี้เราก็ต้องนอนในรถ วันนี้เรามีเพื่อนนอนด้วยนะ ที่นอนก็จะคับแคบนิดนึง ดูที่นอนวันนี้เป็นอย่างไร โอ้โห ที่นอนเราเป็นยังไงบ้าง <laughs> อาจจะดูรกนิดนึงนะเห็นไหม นี่ครับ ที่นอนเรา มี รถไฟฟ้าอยู่ด้วย <laughs> ก็เอาไว้ขี่ ขี่เล่นนะครับ นี่แหละห้องนอนของผม สายแคมปิ้ง อ้าว ไฟไม่ยอมดับ ขอปิดไฟนิดนึง โอเค เปิดเข้าเปิดออกนานไม่ได้ เดี๋ยว ยุงเข้า เสร็จเรียบร้อยก็ เก็บกาน้ำร้อนก่อน เก็บกาน้ำร้อนเสร็จปุ๊บก็โซยได้ น่าจะได้ที่แล้วนะ ขอเก็บกาน้ำร้อนก่อนนะ ยำยำ รสต้มยำกุ้ง ได้ที่แล้ว สุดยอด ดึกๆแล้วมีอย่างนี้สักถ้วยหนึ่งก็โอเคแล้วนะ กินสักนิดนึง จะได้นอนหลับปุ้ย โอ้ ร้อนมากๆ ได้ที่ โอ้ร้อนมากเลย อืม ยำยำรสต้มยำกุ้งอร่อยเหมือนกันนะ เคยกินแต่มาม่าต้มยำกุ้งไม่เคยกินยำยำต้มยำกุ้งเลย รู้สึกว่าต้มยำกุ้งของยำยำก็อร่อยนะ อืม อืม เวลาหิวหิวเนี่ยอะไรก็อร่อยไปหมดอ่ะ อืม โอ้ร้อน ใช้ได้ ลิ้นแทบพอง สำหรับนักเดินทางนะผมแนะนำ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ แวะซื้อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ติดไว้ในรถบ้าง เวลาเดินทาง อย่างน้อยมันก็ช่วยได้นะฮะ จริงๆผมมี เตาแก๊สแบบกระป๋องนะทีนี้ เคยเอามาใช้แล้วแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้นานๆแก๊สมันรั่วนะครับแล้วเรานอนอยู่ข้างหลังเนี่ยมันมันไม่ดี ก็เลยคิดว่าเป็นกาน้ำร้อนดีกว่า ก็ถ้าเราไปอยู่ตาม สถานที่ที่มันมีไฟฟ้าเนี่ยเราก็เสียบเลยสบาย โหมันร้อนมาก เร็วๆนี้ผมจะเดินทางไปภาคใต้นะครับ คนไหนที่เป็น เอฟ ซี ผมภาคใต้ อย่าลืมทักทายนะครับ ทักแชทมาในทางแฟนเพจก็ได้ครับเพจเพื่อนๆของฉันนะ มาถ่ายรูปกัน จุดมุ่งหมายของผมก็คือ อยากไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ ไปยืนตรงที่เขาบอกว่าสุดชายแดนภาคใต้ อยากไปครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี นราธิวาสบ้าง ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ร้อนมาก รู้สึกมันชื่นใจ ชื่นใจมาก กลมกล่อม ร้อนท้องวูบเลย ไก่หมดแล้ว สุดยอด ไม่ไหวละ พอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่า น้ำมันร้อน <laughs> สดไปมากๆเดี๋ยวรู้สึกว่าคอมันร้อนนะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเอามือมาเช็ดปากแล้ว ปากเรามันเผ็ดใช่ไหมมือเราก็จะเผ็ดตาม อย่าเอาไปล้างหน้านะ ตอนเช้าๆ ต้องทำความสะอาดมือเราก่อน ก่อนที่จะ เอามือมาล้างหน้า ไม่อย่างนั้นคุณจะแสบตา อิ่มละ นอนได้ ตอนนี้เราก็กินอิ่มเรียบร้อย เข้ามานอนในรถแล้ว นอนเป็นเพื่อนกัน ที่นอนของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็นอนได้สบาย นอนคนเดียว ดู ยืดแข้งยืดขา <laughs> ก็อาจจะคับแคบนิดนึงเพราะว่าวันนี้มีเพื่อนมานอนด้วย <laughs> เพิ่งซื้อมาแล้วก็เอาไว้สำหรับไปท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ เผื่อขี้เกียจเดินนะครับ แล้วก็อาศัยว่า ขี่เขาเที่ยวได้อะไรประมาณนี้มันเป็นรถไฟฟ้านะ แล้วก็ เราก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ผมจะมีอินเวอร์เตอร์ แต่ว่า ก็ ถ้า ชาร์จกับรถเนี่ยมันจะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ ก็แนะนำให้ชาร์จไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ เราไป ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เราอาจจะไปบ้านเพื่อนหรือว่าไปที่ที่มันมี ที่เสียบไฟฟ้าเราก็ ใช้เสียบไฟฟ้าเอาก็ได้ง่ายๆนะครับ คืนนี้ขอตัวนอนไปก่อนแล้วนะฮะ กินอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนแล้วครับ บ๊ายบาย